โอเคสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะวันนี้เราก็จะไปเกม Minecraft อีกเดียวนะครับผมนะเรามาเล่นกับคนดังนะครับทุกคน เออลืมเรียกของ thank you นะ ทุกคนจะรู้จัก เขาในนามว่า เอิมอะไรนะ เออ จำชื่อช่องไม่ได้ปะ อันนี้มา อันนี้จำเป็นนะทุกคน เอาเอาอะไรดีมา ไม่มีอะไรให้เอาเลยทุกคนละ เอาดาบเออดาบ เอานี่มา หนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองเอ้ยอันนี้สองดิ โอเค อืม เอานี่มา เออกูมีเกาะอยู่แล้วกูซื้อทำไมวะ ปะโถ ทิ้ง ทิ้งนี่นะครับผมนะ แป๊บนึงมองไม่เห็นว่ะ สักสิบเอ็ดก็พอละทีมเราเพื่อนเอ้ยพี่ฮัลโหล ทุกคนครับ ตอนนี้เอ่อ เขาฝั่งตรงข้ามยังไม่ตอบบอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว งงป่ะนี่งงป่ะนี่ โอ้เยอะว่ะ ไม่มีสเต็งเลย โอ้ย โอ้เจ็บนะ โอ้ยตก <laughs> ชิบหายแล้วทุกคน โอ้ของเยอะว่ะ ใช้ของที่จำเป็นเท่านั้นนะทุกคน เอิ่ม อันนี้สอง อันนี้สามเก็บขึ้นไป อ้าวอ้าวเหลือสองว่ะฝั่งตรงข้ามเหลือสองโอ้ยเน็ตกากเกินทุกคน นะเน็ตก็กากโพดโพมา ไม่มี ender pearl ด้วย ไปเดี๋ยว บุกให้ มาพี่ตามมาแล้วครับ
ตีตีตี
ชักจะเก่าเกินไปแล้วนะ
จีจีครับ
อ๋อจีจีไปครับผมนะหกนาทีเหรอ โอเคครับผมนะสำหรับที่นี้ก็ไปแล้วครับผม
Just run away with me.